สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะมาใน EP ที่ 364 ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ นะสายด่วนกันเข้ามาได้แอดไลน์ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยเนาะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะจ๊ะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ วัดช่องแค ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2516เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี 2516 สวยๆเก่าๆนะคะ เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ ตัวเหรียญนะคะพี่ขาสภาพเคยผ่านการใช้งานมา สภาพเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เนี่ยนะ ปี 2516 นะคะ 300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะคราบราดำเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะ เนื้อผงแห้งๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 2 300 บาทค่ะ รายการที่ 2เนี่ยนะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 2 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะจ๊ะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินติดเม็ดแร่ค่ะ องค์นี้ นี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ติดเม็ดแร่ด้านหน้ามาแบบนี้เลย สวยๆเก่าๆนะคะ ที่ตัวเหรียญนะคะ ที่ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ มีคราบสาแดงทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เหรียญนี้ สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ มีเม็ดแร่ติดมาแบบนี้เลย สภาพเดิมๆ สภาพผ่านการใช้งานมา รายการที่3นะคะ300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ รายการที่4เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆผิวแห้งๆสภาพใช้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ องค์พระเก่าๆนะคะ แห้งๆผิวแห้งๆสภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่5พระกิ่งอุปคุตนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รู้แต่ว่าเป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ คราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่5ค่ะ300 บาท รายการที่5รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6นี้นะคะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป เป็นเหรียญรุ่นใบเสมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นนะ ไม่ทราบรุ่น เขียนปี2478นะคะ ตัวเหรียญหล่อ เป็นปี2478ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าคราบดำๆนะคะ คราบลาดำเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย นี่นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่6ค่ะ300 บาท รายการที่6เนี่ยนะคะ รายการที่6นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่7แล้วนะ รายการที่7นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี2503เนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้เม็ดตาเห็นชัดเจนนะคะ สภาพเหรียญนะคะ องค์พระนูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมา ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ขอบข้างเก่าๆสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7 300 บาทค่ะ รายการที่7เนี่ยนะคะ300 บาท รายการที่7นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี2503เนื้อทองแดงสภาพใช้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นพระนางพญาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระนางพญานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อดินแห้งๆนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ผิวเดิมๆนะคะ ผิวแห้งๆ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 9 300 บาทนะจ๊ะ 300 บาทจ้ะพี่จ๋า สวยเก่าแห้งๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 10 เป็นเขาเรียกอะไรนะพระรอดนะคะพระรอดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระรอดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รู้แต่ว่าเป็นเนื้อดินนะคะ แห้งๆเม็ดแร่ดอกมะขามสวยๆทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าเนื้อดินแห้งๆสภาพดีนะคะพี่ขา เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่ 10 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 เป็นพระรอดนะคะ 300 บาทรายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อสีเงินเก่าสวยสภาพดีแบบนี้เลย เส้นเหรียญนะคะ ติดเส้นสายฝนชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2482 ดอกจันตรงสวยนะคะ สภาพเหรียญนะคะ ติดเส้นสายฝนสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ ขอบข้างดูดีค่ะ เนี่ยนะคะ เส้นสายฝนเห็นชัดเจนทั่วทั้งเหรียญเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อสีเงินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 12 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์นี้ เก่าๆดำๆเขียวๆแบบนี้เลย พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆดำๆเขียวๆด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะสวยๆเดิมๆเนื้อเก่าๆเขียวๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 12 300 บาทค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆเขียวๆดำๆด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 13 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะคะเนี่ยนะ พระสมเด็จนะคะไม่ทราบกุเป็นพระเนื้อผงพิมพ์วัดเกตนะคะพี่คะเป็นพระเนื้อผงแห้งๆเลยค่ะ แห้งๆมวลสารชัดเจนเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆ ขอบสวยนะคะพี่ขาขอบสวย เนื้อผิวแห้งแบบนี้เลยนี่นะคะ ได้พระตรงตามรูปนะคะพี่ขา รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ สภาพดีสภาพสวยค่ะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลย นี่นะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก ด้านหน้านะคะ จะติดเห็นเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดเส้นเห็นชัดเจนเลยค่ะ เป็นเส้นพิมพ์ผ่าปากนะคะ หลวงปู่ทวด รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ด้านหลังติดเส้นสายฝนชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ปี 2469 คราบขึ้นเห็นชัดเจนนะคะ สภาพใช้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่15 300บาทค่ะ300บาทนะคะ รายการที่15มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ ตัวเหรียญติดเส้นสายฝนสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา300บาทนะคะ รายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่ม แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่15ค่ะ300บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อผิวแห้งๆนะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ สวยเก่าแห้งสภาพดีสภาพใช้รายการที่16นี้นะคะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่17เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย เห็นมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่17ค่ะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่17รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่18ค่ะ รายการที่18นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ไม่ทราบรุ่น เนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่18 300บาท300บาทนะคะ รายการที่18ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 เป็นพระชัยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ พระชัย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลย ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน พระชัยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่ 19 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุ เนื้อผิวจะออกสีเงินเงินแบบนี้เลย ไม่ทราบเนื้อนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ไม่รู้จากพิมพ์นะคะ ไม่ทราบกุ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตค่ะ เนื้อทองแดงรมดำสีสวยเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เหรียญหลวงพ่อโต ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ 21 นี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 เป็นพระมเหเขาเรียกอะไรนะ พระนเรเป็นช้างแบบนี้นะคะ รูปหล่อนะ พระพิฆเนศนะคะ รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย องค์พระเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ องค์พระนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆ ผิวแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อผิวแห้งๆนะคะ สภาพดี รายการที่ 22 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 เป็นพระพิฆเนศเนื้อโลหะมีน้ำหนักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการที่ 22 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อชินนะคะ เนี่ยนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย พระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชิน แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆคราบกุคราบเก่านะคะ จะเห็นชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการที่ 23 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินค่ะ เก่าๆแห้งๆ ผิวแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ เก่าๆ ผิวแห้งๆ แบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าสวยๆ ชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 พระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์สวยสภาพดีแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพใช้ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เนี่ยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 นะคะ เนื้อสีเงิน เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินปี 2469 ตัวเหรียญนะคะ เป็นเส้นเหรียญติดเส้นสายฝนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เส้นเหรียญเส้นสายฝนนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินรายการที่ 26 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระขุนแผนกรุบ้านกลางนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ลาสีดำนะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบแบบนี้เลย พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆ นะคะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อผง ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เก่าๆแห้งๆสภาพดีมวลสารชัดเจนแบบนี้ รายการที่ 28 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วค่ะพี่ขารายการเซตรายการเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการเซตที่ 1 กันนะคะ เซตที่ 1 นี้องค์ละ 800 บาทนะ เซตที่ 1 นะคะ องค์ละ 800 บาทนะคะ ราย เนี่ยเริ่มจากนะคะ เริ่มจากองค์นี้เป็นตะกรุดหนังเสือค่ะ ตะกรุดหนังเสือเก่าๆแห้งๆนะคะ ปิดทองสวยๆมาแบบนี้เลย 800 บาทนะคะ 800 บาท ตะกรุดหนังเสือนะคะ ปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้ 800 บาท เซตที่ 1 ค่ะ 800 รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เลี่ยมรัดกรอบมาแบบนี้ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ องค์นี้ สวยๆนะคะ สภาพดีมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบแบบนี้เลย 800 บาทนะคะ เซตที่ 1 800 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นพระขุนแผนผงพายนะคะ เป็นพระขุนแผนผงพายค่ะ สีสวยแบบนี้เลย ปิดทองสีสวยมาทั่วทั้งองค์นะคะ ด้านหลังเป็นยันหลวงปู่ทิม พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อผงพายแบบนี้เลยสวยๆสภาพดี800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปค่ะรายการต่อไป เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หล่อติดขี้เบ้าสวยๆสภาพดีมาแบบนี้เลย นะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นหล่อติดขี้เบ้าสวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะสภาพดีสภาพสวยนะคะ800 บาทนะคะ รายการนี้เซตที่1 800 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปของเซตที่1นะ องค์นี้ค่ะเป็นเขี้ยวหมูนะคะเขี้ยวหมูตันนะ เนี่ยนะคะเขี้ยวหมูตันเก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะสวยๆสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะองค์นี้800 บาทนะคะ800 บาทเซตที่1นี้นะคะ องค์ละ800 บาทนะคะเซตที่1องค์ละ800 บาท ต่อไปรายการเซตที่2ค่ะเซตที่2มีอยู่1รายการนะคะเซตที่2 1,000นะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะรักแห้งๆล่อนๆแบบนี้เลยนะคะสภาพดีสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ 1,000 บาทนะคะตะกรุดดอกนี้มีดอกเดียวนะคะ 1,000 บาทค่ะ รายการเซตที่2ตะกรุดนะคะ 1,000 บาทรายการต่อไปเป็นรายการเซตที่3ค่ะพี่ขา รายการเซตที่3องค์ละ 2,000 บาทนะคะเซตที่3องค์ละ 2,000 บาทเริ่มจากนะคะเริ่มจาก เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระสมเด็จนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสวยๆสภาพดีเนื้อหนึบๆคราบกุคราบเก่ายังพอเห็นนะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินค่ะเนี่ยนะคะเป็นเหรียญนาคปกเนื้อชิน แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเหรียญนาคปกเนื้อชินเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท รายการต่อไปค่ะพี่ขา เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะองค์นี้เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินแห้งๆนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินหนาๆค่ะ 2,000 บาท มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ 2,000 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะเป็นงาแกะสิงค่ะ งาแกะสิงเก่าๆนะคะ งาแกะสิงของหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆสวยๆรอยสิวสภาพดีแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้นะคะ สวยเดิมเลย 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท 2,000 บาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 4องค์ 1,000 นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ